ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่องต้นอ้อต้นอ้อนะคะ วันนี้ก็จะมาเหตุการณ์ของเรานะคะ บ้านของเราก็ฝนตกด้วยนะคะ บ้านของเราก็ฝนตกด้วย แรงมากเลยนะคะเราไปอาบน้ำมา แรงมาก ลมเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นี่ลูกจ๋ามีอะไรคะคุณพ่อ เราจะไปออกไปซื้อของได้ไหมอ่ะ อากาศมันก็จะ ฝนตกอีกด้วยอ่ะ อาหารที่จะไม่มีแล้ว เนี่ยมีแต่มาม่าจ้ะลูก
ใส่ถุงให้ไปแล้ว อ้ามไม่ใส่ถุงให้ปะ
ปล่อยให้เจ้า แพนด้า ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยว
ไม่ใส่ถุงด้วย
เดี๋ยวให้อาหารมัน โอ้ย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 เจ็บแล้ว ไปกันดีจ้ะลูก เริ่มตกแรงขึ้นอีกแล้วเนี่ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย พ่อขับอะไรของพ่อเนี่ย พ่อดื่มจ้ะลูก พ่อ ขับรถเบอร์หน่อย เพราะว่า กระจกพ่อเปียกเกินเดี๋ยวพ่อช่วยกันนะ ปิดปิด โอเคเสร็จแล้ว จอดได้ อุ้ยเอาร่มมาดีกว่า
นี่ไงลูก
ออกมาได้เลย ลูกจะเอาร่มเลยจ้ะ ไปกันพ่อ จ้ะลูก ลมพ่อใหญ่จังเลย อะไรคะเอาเอา มาม่าค่ะ มาม่าด้วย มาม่ากึ่งสำเร็จรูป อืม อันนี้เอาอันนี้แหละ เลิกแล้ว ทั้งหมด ห้าสิบบาทค่ะ ไปกันค่ะ พ่อมาสิจ้าลูกไปกันไปกัน จ้าดิ ไปกันบ้าบ้า แต่ก็เรื่องฝนตกเริ่มแรงแล้วนั่งไงแรงแล้วลูก ถึงไงจ้ะลูกโอ้ยถอยหลังก็ไม่ถอยหลังก็ไม่ได้ โอ้ยน่ะ ฝนตกแรงเนี่ย ฝนตกแรงเกิดบ้านแล้วนะคะ เกิดเรื่องจริงค่ะเรื่องจริง น้ำเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ บ้านของเราก็จะฝนตกแบบนี้นะคะแรงมากเลยค่ะ ไปเงินจ่ายลูก บ้านของเราก็จะฝนตกแรงมาก ฟ้าร้องพึ่งพึ่งเลย ตุ้งโอ้ยฟ้าร้องอ้าย อ้ายฟ้าร้องเก็บร่มกันดีกว่าไปกันอาบน้ำกันดีกว่านะลูก พ่อลาอยู่ตรงนี้ก่อนนะโอเค โอ้ยเย็น โอ้ยเย็นมากเลยอ้า โอ้โหน้ำเย็นเจี๊ยบมากเลยนะเนี่ยโอ้โห ตายแล้ว
รู้สึกว่าที่
ทำไม ทำไมหน้าฉัน ผมฟ้าขนาดนี้เนี่ยฮะ
ก็บอกข้อกันแล้ว
ยัน พ่อค่ะทำไมลูกผมสีฟ้าขนาดนี้ หนูหนูหนูหนาวไหนพ่อไม่เชื่อเดี๋ยวพ่อไปดูก่อนสิหนาวมันจะหนาวแท้จริงหรือเปล่าหรือลูกโมเอาสีมาเล่นหรือเปล่าเนี่ย ลูกจ๋าตามมาทำไม โอ้ยโอ้ย
พ่ออย่าไปอย่าไป
โอ้ยอ้าโอ้ยเย็นมากเลยนะเนี่ยโอ้โห พ่อเอ้ยพ่อเชื่อแล้วลูก กินกินน้ำหน้ากันลูก พ่อแต่พ่อยังไม่ติดใช่ไหมเออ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  ดูสิพ่อตาแดงเลยเนี่ยโอ้โห ฝนตกแรงมากเลยคะเนี่ยโอ้โห ตัวสีตัวพ่อเป็นสีคนและแต่หัวพ่อยังสีฟ้าอยู่เลย ลูก แมวกินน้ำมากกันดีจ้ะลูก
ต้องกินแล้วรู้สึกนี่
กินน้ำกันจ้ะลูก
นั่น น้ามันเย็น
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อเอาน้ำร้อนมาให้ โอ้ยพอหนาวแล้วพอหนาวแล้วต้มมาม่าเสร็จแล้ว
แม่
เฮ้ยบายบายพ่อ
แล้วก็เจ็บ
พ่อก็อร่อยอยู่แหละ แต่ไม่ไหวแล้วมันร้อน เดี๋ยวให้อาหารเจ้าแมวเหมียวก่อนนะ เดี๋ยวหนูกินอิ่มแล้วหนูซดน้ำสูดเออซดน้ำเสร็จแล้ว
นอนก่อนนะ
เจ้าแพนด้ามากินข้าวเหมียวเหมียวคักคัก นี่กันจ้ะกินข้าวกินก็จ้ะ
เหมียวเหมียว หนูกินครับหนูกินครับ
เดี๋ยวให้เอากุดด้วยนะ
เหมียวเหมียว
กินข้าวเถอะเจ้าแมวเหมียว เหมียวเหมียว เราเดี๋ยวไปเล่น เกมดีกว่า สิบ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 โอ้ยกินมาม่ากับข้าวนี่มันอร่อยจริงๆ อร่อย เสียงอะไรอ่ะ เออแพนด้ากินข้าวแล้ว ลูกจ๋า อย่าเล่นโทรศัพท์ตอนฝนตกนะจ๊ะลูก ไม่งั้นจะฟ้าผ่า ค่ะ เออ เดี๋ยวพ่อนอนก่อนนะหอกเฟ่หอกเฟ่หอกฟี่ เช้ามาได้วันต่อมา เอ๊ะ ทำไมพ่อรู้สึกว่าฝนยังไม่หยุดตกอีกเหรอเนี่ย โอ้โห ตายแล้ว หอยทากต้องออกมาแน่ๆเลย หอยทากต้องออกมาแน่ๆ พ่อกลัวหอยทาก พ่อจะกลัวหอยทากทำไมคะ ขี้กาตาขาวจริงๆเลยกับพ่อ จริงๆเรากลัวหอยทากนะ อืม ไปดูช่องว่าดีข่าวดีกว่า ตอนนี้มีฝนตก เดินรุนแรงมาก มีพายุ อยู่ในสุพรรณ ด้วยนะครับ มีสุพรรณเลยครับ มันจะมา จังหวัดเราเปล่าลูก เนี่ยมีพายุด้วยเนี่ย เป็นไงมาทุกคนสนุกกันหรือเปล่า หรือไม่สนุกหรืออะไรบางอย่าง ก็ได้ อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจให้เราด้วย ก็ได้ทำคลิปใหม่ๆกัน ทุกวัน เลย บางทีก็ลงวันเดียวเหมือนกัน